สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับวันนี้ครับก็จะมาอัปเดตนะครับพายุนะครับอัปเดตฝนฟ้าอากาศพายุนะครับวันนี้วันที่สิบแปดนะครับกันยายนนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเห็นว่าพายุเข้ามาหนักมากนะครับที่อุบลเรานะครับที่จังหวัดอุบลก็หนักเอาเรื่องนะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืนที่สิบเจ็ดนะครับก็บุมบับบุมบับในบ้านผมในหลังคาบุมบับบุมบับดีว่ารอดนะครับรอดนะครับถ้าไม่ทำประกันสงสัยไม่รอดนะครับอันนี้คือมีประกันนะครับมีประกันอุทกภัยอะไรต่างๆนะครับก็รอดนะครับรอด <laughs> เดี๋ยวเราไปดู สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ที่จังหวัดอุบลนะแต่ละเส้นทางเป็นยังไงนะไปดูกันครับอัปเดตเส้นทางนะครับวันนี้วันที่สิบแปดกันยายนนะฮะ ก็ หน้า เส้นถนนทยางกูลนะครับ หน้าบิ๊กซีอุบล เวลา สิบเอ็ดจุดสามสาม น.ก็ท่วมนะครับเส้นนี้จะท่วมประจำนะท่วมประจำไม่ว่าจะเป็นพายุหรือฝนธรรมดาถ้าตกหนักมาก็ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ วิ่งได้เลนเดียวนะครับเลนขวานี่นะฮะ อัปเดตสถานการณ์ อ๋อ ดูกันยาวๆครับ มันเป็นแอ่งกระทะนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะ อัปเดตนะครับตกทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนนะคืนที่สิบเจ็ดนะครับก็ โอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับ นะผมผมอยู่เส้นรอบเมืองนะก็ยังลมแรงมากนะครับตกแรงมากแล้วก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนยันวันนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับวันที่สิบแปดแล้วตอนจะเที่ยงแล้วนะครับ สิบเอ็ดจุด เอ่อ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดจุดสามสี่ น.ก็ยัง ตกอยู่นะครับ นะอัปเดตนะครับตอนนี้ก็เวลานะ เดินทางมาที่อังกูลอีกแล้วนะครับเส้นหลักนะครับก็จะเข้าไปอยู่แยก เนวาดานะครับ ก็ท่วมอีกแล้วนะครับร้านยางนะหน้าร้านยางมีน้ำขังนะ อัปเดตเส้นทางไปเรื่อยๆครับของวันนี้นะวันที่สิบแปดนะครับสิบแปด กันยายนนะครับเจอพายุนะครับโฮอินนะโฮโฮอิงโฮอึงโฮอิงอะไรไม่รู้กันนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆครับผมวกกลับมานะครับเส้นหลักของถนนที่ยางกูลนะเส้นรอบเมืองผมยังไม่ได้ไปนะครับพอดี พอวิ่งมาซื้ออะไรในเมืองนะครับ ก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้โอ้ ลมไม่มีนะในเมืองไม่มีลมนะครับแต่ว่าฝนตกตลอดนะตลอดเลยทั้งวันเลยตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วมั้ง นะครับเที่ยงกว่าละเที่ยงกว่าละ พอหน้าโรงเรียนกีฬานะครับมีน้ำท่วมขังนะหน้าโรงเรียนกีฬามีน้ำท่วมขังนะครับ ไม่เยอะนะครับประมาณร้อยเมตรนะ ขังได้อยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับน้ำท่วม นี่นะฮะก็วิ่งให้ดูเลย สองข้างทางเลยนะฮะ ยังไง ครับ ฝนก็ตกไม่ถึงกับตกหนักมากแต่ตกไม่หยุดนะครับทางจังหวัดอุบลก็ เออ เขาเรียกอะไรล่ะการระบายน้ำนะครับถ้าตกหนักกว่านี้ก็คือท่วมทั้งเมืองครับ นะท่วมทั้งเมืองการระบายน้ำคลองอะไรต่างๆนี่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับที่จังหวัดอุบลเรา หลักๆที่จะเห็นเลยก็คือหน้าโลตัสนะเมื่อกี้นะครับถ้าตกหนักก็จะท่วมอย่างนี้แหละนะครับ สถานการณ์แยกหนองบัวนะครับตอนนี้ก็ฝน เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะฮะ จากตอนเช้าก็ในเมืองไปโปรยนะแต่อยู่บ้านผมเนี่ยอยู่อู่เนี่ยโอ้โหหนักเลยนะหนักเลย นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่ถึงกับท่วมนะครับไม่ถึงกับท่วมก็ตกแต่ต้องรอดูสถานการณ์นะทางทีมงาน save อุบลกลุ่ม ออฟโรดของผมก็ save อุบลก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะถ้าน้ำท่วมแบบ รู้สึกว่าตอนนี้ทางทางสิรินธรหรือทางอะไรอ่ะ มีมีหมู่บ้านอะไรนะ เขาเขาข่าวมาแล้วนะครับว่าตอนนี้น้ำป่าไหลหลากมากนะครับปิ่มสะพานไม้แล้ว ก็เดี๋ยวเรารวมตัวกันไปช่วยเหลือกันนะฮะ ก็ไม่ต้องดูสถานการณ์กันอีกทีนึงนะเพราะว่า เอ่อ ถ้าวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับน้ำ ทางหน่วยงาน ของจังหวัดอุบลนะ ระบายน้ำได้ทันก็โอเคไปนะครับแต่ถ้าไม่ทันยังไงเออล้น เออล้นแล้วท่วมชาวบ้านนะครับเราก็ทีมงาน save อุบลก็จะจากการช่วยเหลือนะครับเบื้องต้นก่อนน้ำท่าอะไรเนี้ยต้องไปถึงก่อนนะครับต้องไปถึงก่อนที่ไหนนะครับที่ไหนมีก็แจ้งด้วยนะครับอ่าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่อุบลตรงไหนท่วมก็แจ้งทางผมมาด้วยนะครับผมจะได้ประสานงานได้ถูกนะประมาณนี้นะครับโอ้หนักเลยนะครับ นี่นะฮะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ที่หนึ่งนะครับก็คือว่าอยู่ตรง เอ่อหน้า บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีอุบลนะครับ ฝั่งถนนชยางกูลนะทางเข้าบิ๊กซีอุบลฝั่งถนนชยางกูลเส้นหลักนะครับเส้นที่ผมวิ่งนี่ก็เป็นเส้นหลักผ่ากลางเมืองนะเส้นหลักเลยของจังหวัดอุบลนะครับมาดูว่ามันจะท่วมไหมนะ ตรงนี้ไม่ต้องถึงกับพายุก็ท่วมนะครับเส้นนี้นะ แต่ตอนนี้เป็นมีพายุแล้วมันจะท่วมไหมหรือระบายทันเพราะว่ามันต้องตกตั้งแต่เช้าแล้วอากาศฝนตกปล่อยๆอย่างเงี้ยอ๋อในฝั่งนู้นท่วมแล้วนะฮะ ฝั่งนู้นท่วมแล้วนะนี่นะฮะ อันนี้ก็ท่วมนะครับท่วมแล้วท่วมแล้ว แป๊บเดียวนะครับนี่ดูสิครับ โอ้ เอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง เดี๋ยวผมไปยูเทิร์นให้ดูดีกว่านะครับ นี่หน้าบิ๊กซีนะครับ สถานการณ์ ตอนนี้นะฮะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะ <laughs> นะฮะ โอ้ไม่ไหวจริงๆนะครับขนาดนี้นะครับตกทั้งวันนะตกทั้งวัน แค่ตกมาแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวตกหนักๆชั่วโมงเดียวก็ท่วมแล้วนะครับที่จังหวัดอุบลนะเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวตอนทั้งทุกปีนะครับทุกปี นะตอนนี้ก็ตกทั้งวันจะเหลือเลยปกติตก ตกสักพักหนึ่งก็ท่วมนะครับท่วมแล้วก็ค่อยหยุดตกมันก็ระบายออกทันนะครับแต่ตอนนี้ไม่ทันแน่นอนนะ ท่วมอย่างนี้มันตกทั่วถึงกันทั้งเมืองนะฮะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับหน้าบิ๊กซีเส้นถนนชยางกูลนะครับก็ตอนนี้ ปิ่มฟุตบาทแล้วนะครับปิ่มฟุตบาทแล้วรถแท็กซี่นะครับดูด้านข้างนะครับรถเก๋ง ปิ่มฟุตบาทเกาะกลางแล้วนะฮะ เป็นยังไง ตอนนี้ก็เท่าแข้งแล้วนะครับ สบายครับสบายครับ นะครับสบายของเรารถโฟร์วีลทุกอย่างออกมารับลูกนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะ บ่ายสามแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ เอ่อดูรถตู้คันข้างหน้าครับ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็หน้าบิ๊กซีนะครับตอนนี้บ่ายสามโมงฝนตกหนักพายุเข้า ท่วมกันเป็นระนาวเลยนะครับ แล้วก็ตรงหน้าโรงพยาบาลก็ท่วมอีกเหมือนกันนะครับหน้าโรงพยาบาลราชเวชเลยเมื่อกี้มาก็ท่วมนะครับท่วมหนึ่งเลนนะครับกินเลนไปหนึ่งเลนนะ นี่นะครับ กินเลนไปหนึ่งเลนนะ เอ่อเท่าแข้งนะครับเท่าแข้ง สถานการณ์น้ำตอนนี้ที่จังหวัดอุบลนะครับ คืนแรกคืนแรกกับวันแรกนะครับ คืนมาตั้งแต่คืนวันที่สิบเจ็ดนะตอนนี้ก็วันที่สิบแปดนะครับช่วงบ่ายสามโมงก็ท่วมโอ้ระบายกัน ไม่ค่อยทันแล้วครับตอนนี้นะ ในซอกในซอยก็น่าจะไม่เหลือนะครับผมไม่ได้เข้าซอยต้องเร่งไปรับลูกด้วยนะครับ หอนาฬิกาก็ท่วมนะครับผมแยกหอนาฬิกาหน้าราชไอ้ ไม่อะไรนะราชภัฏนะครับราชภัฏ นะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับอุบลเรา มาลองกองแกงนะครับตอนนี้เหลือจะพายเรือกันแล้วฮะพายุมาลูกเดียวเท่านั้นนะฮะวันเดียวเท่านั้น เป็นไงเล่ามาลองกองแกงเลยนะฮะ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็หน้าบิ๊กซีใช่ไหม นะตอนนี้ก็ราชภัฏนะครับเดี๋ยวเราไปรับลูกรับหลานกันต่อครับผมครับหน้าชยางกูลมาอีกแล้วครับผมเลยแยกเนวาดามาก็ท่วมอีกแล้วนะฮะ นะตอนนี้อัปเดตเส้นทางนะครับเวลา สิบห้าจุดสี่เจ็ด น ทั้งวันวันนี้ท่วมนะครับ ระบายยากเพราะว่ามาตก ทั้งจังหวัดนะครับตกทั่วประเทศนะ นะไม่ใช่ทั่วประเทศดิภาคอีสานตอนล่างนะครับตกหมดเลย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับกระจุยกระจายครับฝน เอาไงพี่น้อง อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจะอัปเดตลงเป็นวันเป็นวันไปก็แล้วกันเพราะว่า ถือโอกาสช่วงนี้ไม่ค่อยมีได้ถ่ายอะไรครับถ่ายอยู่บ้านก็เสียงฝนตกนะ <laughs> ลุยนี่เลยนะครับ อัปเดตครับพี่น้อง นะ ท่วมประจำนะครับท่วมประจำพายุเข้าไม่ต้องถึงกับพายุก็ท่วมนะครับ ฝนที่นี่นะฮะ ที่จังหวัดอุบล ระบายไม่ทันนะครับระบายน้ำไม่ทันนะ นี่เห็นไหมกระจุยกระจายกันแล้วครับ อัปเดตเส้นทางนะครับ ท่านใด ที่ขับรถเก๋งอยู่นะครับก็ควรพิจารณานะครับแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะเพราะว่าต้องตอนเย็นก็ออกมารับลูกรับหลานนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ นี่นะครับก็ กลางเมืองแล้วนะตอนนี้อยู่กลางเมืองอุบลแล้วนะครับก็ยังดูน้ำนะครับเป็นปิ่มๆอยู่เท่าข้อเท้าเรานี่นะฮะตอนนี้ นะประมาณข้อเท้าท่วมข้อเท้าเรานะครับ เอ่อ ดูแล้วก็ น่าจะหนักเอาเรื่องนะครับขนาดในเมืองยังขนาดนี้นะเต็มข้างนอกไม่ไม่ท่วมเท่าไหร่หรอกครับไม่น่าจะไม่ท่วมเพราะว่ามันระบายไม่ทันตัวเมืองระบายออกนอกเมืองไม่ทันนะครับก็เลยทำให้ เอ่อ ดูน้ำขังขนาดนี้นะครับดูซะก่อนนะฮะนี่ เป็นยังไง นี่นะครับรถของรถเก๋ง มอไซค์ก็อันตรายนะครับ ท่านใดที่ใช้รถสูงอยู่รถกระบะอยู่ก็พยายามอย่าขับเร็วนะครับอ่ากรุณา ระวังรถน้ำมันสาดนะเวลาวิ่งน้ำมันสาดโดนรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ทำให้เขาอันตรายเนาะแล้วเขาก็เปียกนะครับ ใช้ถนนร่วมทางกันนะครับตอนนี้ก็แยก toyota นะครับนี่นะครับในกลางเมืองแล้วนะอยู่กลางเมืองแล้วนะครับตอนนี้ อยู่กลางเมืองแล้วก็ไม่วายท่วมนะครับ เป็นยังไง เอาใจช่วยนะครับพี่น้องชาวอุบลเราตอนนี้ก็เส้นกองบินนะกองบินก็ท่วมนะครับ อัญญะนะครับอัญญะตอนนี้เส้นกองบิน ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ เป็นยังไง เส้นกองบินก็ยังไม่เหลือนะครับอัญญะเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ อ๋อ นี่ในเมืองนะครับกลางเมืองนะขอบอกว่ากลางเมืองนะครับ ท่วมขนาดนี้นะ ระบายน้ำกันยังไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> ทุกปีนะครับทุกปีทุกครั้งไม่ใช่ทุกปีนะทุกครั้งที่นะฝนตกนะครับอุบลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ นะชาวบ้านชาวเรือนเข้านายแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เส้นแยกบิ๊กซีนะครับ หันหน้าไปทางอำเภอม่วงสามสิบ ก็ โฟวิว ถึงบันไดผมแล้วนะฮะ เลนซ้ายนี่คือรถเก๋งวิ่งไม่ได้แล้ว ดูสิครับ รถกระบะนี่ก็ โอ้หนักนะครับหนัก เป็นยังไง ไม่ธรรมดา ฝนวันเดียวนะครับพายุมาวันเดียวเท่านั้น ไม่ต้องถึงพายุนะครับประเทศอุบลท่วมตลอดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ปกติปกตินะครับปกติประเทศอุบลเราเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะดูสิครับ ถังขยงถังขยะลอยหมดระบบระบายน้ำดีมากๆนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดจุดสี่หก นะครับของวันที่สิบแปดกันยายนนะครับ สิบแปดกันยายนนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ก็ออกมาไม่ดูเลยนะครับ ปาเจโร่สีดำ เป็นยังไง เอายังไงครับ fortuner ออกขวาเนี่ยครับไหวไหมไม่ไหวให้บอกงอ นะ ดูสิครับถึงบันไดรถเก๋งแล้วนะนะครับรถกระบะ ดูจอดข้างทางนะครับ กระบะจอดข้างทางก็ครึ่งล้อครับครึ่งล้อรถกระบะเล็กนะครับ ครึ่งล้อรถกระบะเล็กก็ไม่มีปัญหา สบายๆนะครับสบายๆนะครับ สบายๆ นะ นี่นะครับโอ้ เป็นยังไง โขากลับนะครับ ขากลับ กลับบ้านนะครับกลับที่อู่นะเส้นออกจากเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็ น่าจะลดลงแล้วแหละนะครับเพราะว่าฝนเบาลงแล้วนะครับไม่หนักมาก แต่การระบายน้ำน่าจะยังไม่ ไม่หมดแน่นอนนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับ นี่นะฮะ เป็นยังไง โอ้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  อ๋อท่านใดที่ ใช้รถยนต์อยู่นะก็เบาๆนะครับอย่างคันสีดำนี้ก็ไม่เบาเลยนะฮะไม่สนใจเลยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งกลัวจะสาดใส่อะไรครับบีบแตรไล่ด้วยนะ <laughs> มารยาทไม่มีนะฮะ ไปครับ ยาวๆครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวยังไงก็ได้ไปนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ วิ่งสองเลนสบายๆครับ ก็ให้รถมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งเลนขวาไปนะครับเรารถสูงเราก็วิ่งเลนซ้ายแต่วิ่งเลนซ้ายก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งแรงนะครับต้องค่อยๆนะครับแม้มันจะกระเฉาะอย่างเงี้ยสาดใส่รถมอเตอร์ไซค์เขารถคนอื่นเขานะครับ นี่นะฮะอันตรายนะ มานี่นะครับตรงนี้ก็หน้า toyota ดีเยี่ยมนะครับ เส้นขาออกติด ท่วมทั้งขาออกและขาเข้านะครับฝั่งนู้นก็ท่วมนะครับนู่นนู่นเห็นไหม ตอนนี้ก็ ทั้งขาออกและขาเข้าท่วมนะครับประเทศอุบลเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ <laughs> โอเคครับดูกันต่อยาวๆ นี่นะฮะท่วมเรื่อยๆนะครับอะไรลูก แวะเซเว่นนะครับลูกบอกแวะเซเว่นนะครับเดี๋ยวแวะให้ดูก่อนว่ารถเยอะไหมเยอะก็ไม่แวะ ครับ นี่นะครับ นี่ลืมปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่านะครับคัน revo คือจะเลี้ยวซอยข้างหน้าเนาะน่าจะใช่ นะ ครับท่วมนะครับรถเก๋งวิ่งได้ฝั่งเลนขวาอย่างเดียวเลยนะฮะ รถกระบะรถ ยกสูงก็ได้อยู่เลนซ้ายนะครับก็ถือว่าช่วยๆกันไปเนาะโอเคเลย เป็นยังไง นี่ครับมอเตอร์ไซค์ก็น่าสงสารนะครับ น่าสงสารมากนะครับ ท่วมนะครับ วิ่งแรงก็ไม่ได้นะกระชอกเข้าบ้านเรือนเข้าหมดเลยนะครับดู ต้องวิ่งเบาๆนะฮะ นี่ ก็อัปเดตแล้วกันนะครับก็อัปเดตกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะวันที่สิบแปดกันยายนนะครับกับพายุถล่มเมืองอุบลนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย